สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราหายหน้าหายตาไปนานนะคะ ก็ไปเลี้ยงลูกนะ ไม่ใช่อะไร ตอนนี้ลูกสี่เดือนแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้เข้าเกมประมาณประมาณนั้นแหละ ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ก็เกมมันก็มีอัปเดตอีเวนต์อะไรอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ ทุกเดือนมีสิทธิพิเศษวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรง drop คูณสองเนี่ยนะคะ เสาร์อาทิตย์ หรือว่าคนที่เติมเงินครั้งแรก คนที่เติมเงินสะสม คนที่เปิด Lucky Box สะสมได้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็มาเรื่อยๆนะ เพื่อนๆก็ลองเช็คตรงอีเวนต์ ดูนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อก็ได้นะคะ มันก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะอยู่แล้ว ก็อย่าลืมไปเช็คที่คาเฟ่นี้นะคะ คาเฟ่อันที่สอง กิจกรรม อ่ะ ก็เรียงเรียงดูกันไปนะคะ แล้วก็ในหน้าแรกก็ด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ก็อ่านอ่านดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะคะ ชั้นเจ็ดเปิดแล้ว โอ้ my god นะคะ มีอยู่สี่ชั้นก็มีอยู่สามชั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรเท่าไหร่ละนะคะ ก็ เนี่ย ถ้าเราเราไม่ได้มาเล่นนานใช่ไหม เราเพิ่งเคลียร์ไป Income Declaration มันจะดูโล่งๆแบบเนี้ย มันจะไม่มีแบบหน้าเพื่อนมาทำงาน อันนี้เราก็ใช้เช็คดูได้นะคะ ว่าเพื่อนคนไหนเราแบบไม่ active ตรงนี้มันก็จะแบบนิ่งๆตายๆแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ดู visitor ของเราได้นะคะ เราก็แบบ เราก็ยังมีคนมาเยี่ยมเยียนเช็ดเตาให้เราอยู่นะ มีหน้าละครัวเราสะอาดเอี่ยมเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา <laughs> ก็ งวดนี้เราเราเปิดตัว แลนด์มาร์คแล้วกันนะคะ ใครที่มาไวก็มาเข้ามามาทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดรับให้นะคะ แต่เราก็คงไม่ได้เล่นเกมนี้อีกสักพักใหญ่ๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังติดภาระนะคะ <laughs> หน้าที่การงานแล้วก็เลี้ยงลูกสาวเนาะ อืม นี่โชว์รูปลูกดีกว่า เดี๋ยวเราอัพโชว์ให้ตรงนี้นะ <laughs> ตอนนี้ถ่ายตอนสองสามเดือนเนาะ ตอนนี้สี่เดือนแล้ว โตแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้จบคลิปนี้แล้วเราใส่รูปให้นะคะ อืม ก็เกมโดยรวมก็ยังเหมือนเหมือนเดิมเนาะ น้องที่มาใหม่ๆนะคะ ยังไม่เคยดูคลิปย้อนหลังของพี่ก็สามารถย้อนไปดูได้ เพราะว่าทำคลิปตอบคำถามไว้เยอะมากมากมากถึงมากที่สุดนะคะ รวมๆก็เกือบจะร้อยคลิปแล้วแหละนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ภาษาไทยมีครบนะคะ ลองไปตามกันดูได้แบบจะเริ่มยังไงดี ทำยังไงให้มันรวย ทำยังไงให้ได้เพชรเยอะ ขยายชั้นสองยังไง เปิดเตาเบนนี่ยังไง หากระจกเงายังไง อ่ะ อันนี้พวกนี้มีหมดแล้วนะคะ เทคนิคการส่งเรือนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบพ้อยเพยคืออะไร อะไรอย่างนี้นะคะ เอาแลกอะไรดี ตัวเติร์ดนู่นนี่นั่น โอ้เยอะค่ะ แต่ถ้ายังไม่เจอจริงๆนะ ก็ถ้าอ่านในเกมแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ เพราะเกมนี้แปลภาษาไทยงงมาก ก็โพสต์ถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เข้ามาตอบคอมเมนต์ใน YouTube นี่แหละนะคะ เพราะว่าพี่ไม่มีเพจ ไม่มีไลน์อะไรนะคะ คิดถึงทุกคนละกัน แล้วก็ <laughs> นะคะ มีอะไรก็ถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกัน แล้วก็ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังคอยตอบคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นหรือว่า บางทีก็ลงคลิปลูกเนาะ <laughs> นะคะ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ <laughs> เก็บตังค์ก่อน ป้าบ ป้าบ รวยมาก เฮ้ย มีใครมาสมัครไหม ยังไม่มี เราไม่ได้ป๊อปขนาดนั้น อ้าว มีสวัสดีค่ะ สวัสดีจูนี่นะคะ มาอีกแล้ว ได้ออกคลิปด้วยดีใจไหมเอ่ย <laughs> โอเค โอเค ไปละ ไปละ บ๊ายบายจ้า